เวลาพูดถึงการลงทุนในดัชนี S&P ห้าร้อย นะครับ เชื่อว่าชื่อของ IVV SPY แล้วก็ VOO เนี่ยต้องโผล่เข้ามาเป็นตัวเลือกแรก ๆ แน่นอน คือมองเผินๆเนี่ยสามกองทุนนี้ดูเหมือนกันเป๊ะเลยใช่ไหมครับ แต่วันนี้แหละครับเราจะมาเจาะลึกกันดูว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันต่างกันตรงไหนกันแน่ เอ มันก็น่าคิดนะครับ ในเมื่อทั้ง สาม กองทุนเนี่ยมีเป้าหมายเดียวกันเป๊ะๆเลย คือวิ่งตามดัชนี S&P ห้าร้อย แล้วทำไมถึงต้องมีตั้ง สาม ตัวล่ะ ความแตกต่างที่แท้จริงมันซ่อนอยู่ตรงไหน วันนี้เราจะมาแกะรอยหาคำตอบกันครับ โอเคครับ นี่คือแผนการของเราในวันนี้นะครับ เราจะไล่ไปทีละสเต็ปเลย เริ่มจากดูว่ามันเหมือนกันตรงไหน และค่อยๆ เจาะลึกลงไปในเรื่องของโครงสร้างที่แตกต่าง ดูเรื่องค่าใช้จ่าย และสุดท้าย มาดูกันว่าสไตล์ไหนเหมาะกับกองทุนตัวไหนครับ เอาละครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลย สาม กองทุน ดัชนีเดียว คือต้องบอกว่าหัวใจหลักของทั้ง สาม กองนี้เหมือนกันเป๊ะเลยครับ เป้าหมายก็คือ พานักลงทุนไปลงทุนในบริษัทที่ใหญ่ที่สุดของอเมริกา ห้าร้อย บริษัท หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าหุ้นบลูชิพนั่นแหละครับ นึกภาพตามง่ายๆ ก็พวก Apple Microsoft Amazon ก็คือเหมือนเราได้ซื้อภาพรวมของเศรษฐกิจอเมริกาทั้งประเทศเลย ทีนี้พอมาดูโปรไฟล์แต่ละตัวนะครับ จะเห็นจุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลย คือเจ้า SPY เนี่ย โห เขาเป็น ETF ตัวแรกของอเมริกาเลยนะครับ เกิดมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม เรียกได้ว่าเป็นปู่ของวงการเลยก็ว่าได้ ซึ่งความเก่านี้แหละที่ทำให้สภาพคล่องมันสูงปรี๊ด ส่วน IVV กับ VOO ถึงจะเป็นรุ่นน้องแต่ก็มาจากค่ายใหญ่เบิ่มอย่าง BlackRock กับ Vanguard ชื่อชั้นไม่ธรรมดาเหมือนกัน โอเค ทีนี้เราจะเริ่มเจาะลึกเข้าไปในจุดที่มันต่างกันจริง ๆ แล้วนะครับ เป็นเรื่องที่มองจากข้างนอกไม่เห็นเลย นั่นก็คือ โครงสร้างของกองทุน SPY เนี่ยนะครับเขาใช้โครงสร้างที่เรียกว่า Unit Investment Trust หรือ UIT ซึ่งเป็นโครงสร้างแบบเอ่อรุ่นเก่านิดนึง ลองนึกภาพตามนะครับ มันเหมือนเราจัดตะกร้าของขวัญที่fix ของข้างในไว้แล้วอะครับ คือมีอะไรบ้างก็มีแค่นั้นเลย ไม่ค่อยยืดหยุ่น ซึ่งมันจะต่างกับ ETF รุ่นใหม่ๆ โดยสิ้นเชิง ใช่เลยครับ นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลย SPY เป็น UIT ในขณะที่ IVV กับ VOO เป็นโครงสร้างแบบ ETF ที่เราคุ้นเคยกันดี และไอ้ความทันสมัยกว่าของ ETF เนี่ยแหละครับ ที่มันสร้างความแตกต่างแบบมีนัยสำคัญเลย เดี๋ยวมาดูกันว่ามันต่างยังไง แล้วไอ้โครงสร้างแบบ UIT มันมีข้อจำกัดยังไงล่ะ หลักๆ เลยนะฮะ มันทำให้กองทุนเสียโอกาสไป สอง อย่าง อย่างแรกเลยคือเงินปันผลที่ได้มาเนี่ย มันเอาไปลงทุนต่อทันทีไม่ได้ ต้องรอ ซึ่งก็เสียโอกาสในการทบต้นไป อย่างที่ สอง คือเขาไม่สามารถเอาหุ้นในพอร์ตไปให้คนอื่นยืม เพื่อสร้างรายได้เสริมได้ ซึ่งฟังดูเล็กน้อยนะครับ แต่พอเวลาผ่านไปนานๆ ไอ้ส่วนต่างเล็กๆ น้อยๆ นี่แหละ มันก็ส่งผลต่อผลตอบแทนรวมได้เหมือนกัน เอาล่ะ นอกจากเรื่องโครงสร้างแล้ว ยังมีอีกเรื่องที่สำคัญมากๆ และกระทบกับเงินในกระเป๋าเราโดยตรงเลย นั่นก็คือต้นทุนในการเป็นเจ้าของครับ โอ้โห ดูกราฟนี้แล้วชัดเลย SPY เนี่ย ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์แต่ดู IVV กับ VOO สิครับ แค่ ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง คือถูกกว่ากันทั้ง สาม เท่า บางคนอาจจะคิดว่า โอ้ย ต่างกันแค่ ศูนย์จุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์เอง แต่เดี๋ยวก่อนนะครับสำหรับการลงทุนระยะยาวเนี่ย ส่วนต่างแค่เนี้ยพอผ่านไป ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี มันกลายเป็นเงินก้อนใหญ่ได้เลยนะ แล้วที่เด็ดกว่านั้นคืออะไรทราบไหมครับ ขนาดในรายงานของ SPY เองเนี่ยเขายังเขียนยอมรับเลยนะ ว่าถ้าเป็นการลงทุนระยะยาวจริง ๆ กองทุนที่ค่าใช้จ่ายถูกกว่าอย่าง VOO หรือ IVV เนี่ยอาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่า โอ้โห นี่คือการตอกย้ำเรื่องต้นทุนได้ชัดเจนที่สุดแล้วครับ พอเห็นความต่างเรื่องโครงสร้างกับค่าใช้จ่ายแล้ว ภาพมันเริ่มชัดขึ้นเรื่อย ๆ แล้วใช่ไหมครับ ว่าใครเหมาะกับอะไร มันเลยแบ่งสายได้ชัดเจนเลยครับ ถ้าเป็นสายเทรดเดอร์ สายที่ต้องการสภาพคล่องสูงๆ ซื้อง่ายขายคล่อง หรือเล่นกลยุทธ์ที่ซับซ้อนอย่าง Options เนี่ย SPY คือเบอร์หนึ่งแบบไร้คู่แข่งเลย แต่ถ้าเป็นสายลงทุนระยะยาว หรือที่เรียกว่า buy and hold คือซื้อแล้วถือยาวๆ เพื่อสร้างความมั่งคั่ง IVV กับ VOO จะตอบโจทย์กว่ามาก เพราะได้เปรียบทั้งเรื่องค่าธรรมเนียมที่ถูกกว่า แถมยังเอาเงินปันผลไปลงทุนต่อได้อีก มาถึงบทสรุปกันแล้วครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่า การเปรียบเทียบนี้ไม่ได้จะหาว่าใครคือผู้ชนะนะครับ แต่มันคือการหาว่าเครื่องมือชิ้นไหนเหมาะกับงานของเราที่สุด ตารางนี้คือสรุปทุกอย่างให้เห็นภาพในหน้าเดียวเลยครับ SPY โครงสร้างแบบ U S I T F ค่าใช้จ่าย ศูนย์จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์เหมาะสุดๆ กับนักเทรด ส่วน IVV กับ VOO โครงสร้าง ETF ทันสมัย ค่าใช้จ่ายแค่ ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์เหมาะมากสำหรับนักลงทุนระยะยาว ชัดเจนเลยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นคำว่า ETF ที่ดีที่สุดมันไม่มีอยู่จริงหรอกครับ มันมีแต่ ETF ที่เหมาะสมที่สุดสำหรับกลยุทธ์และเป้าหมายของแต่ละคนเท่านั้น นี่คือ keyword สำคัญเลย สุดท้ายคำถามที่ต้องกลับไปถามตัวเองก็คือสำหรับกลยุทธ์ของเราแล้วอะไรสำคัญกว่ากัน ระหว่างสภาพคล่องที่สูงปรี๊ดสำหรับการเทรดระยะสั้น หรือต้นทุนที่ต่ำที่สุดเพื่อประสิทธิภาพสูงสุดในระยะยาว เมื่อตอบคำถามนี้ได้ก็จะเจอ ETF ที่ใช่สำหรับตัวเองครับ